เย่ ถึงสักที นั่งรถจนตูดชาหมดแล้ว พิมพ์ หญิงสาวต่างจังหวัด เธอเป็นหญิงสาวที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู เธอเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่ได้เดินทางเข้ามาเรียนที่นี่ และวันนี้ก็เป็นวันเข้าหอพักใหม่ของเธอ สวัสดี เธอพักห้องนี้เหมือนกันเหรอ ใช่ใช่ใช่ เธอเป็นรูมเมทเราอะเราชื่อพิมพ์นะ เราฟ้า เรียนคณะบัญชี เฮ้ยบังเอิญจัง เราก็เรียนคณะนี้ สองสาวพูดคุยกันอย่างถูกคอ และขนของเข้าห้องพักด้วยกัน ด้วยความที่ทั้งสองสาวได้พักอยู่ด้วยกัน และเรียนคณะเดียวกัน ทำให้สองสาวสนิทสนมกันและเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด แต่แล้ว สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น กลางดึกคืนหนึ่ง เป็นช่วงสอบปลายภาคของเทอมที่หนึ่ง พิมพ์และฟ้านั่งอ่านหนังสือด้วยกันจนดึกในห้องของพวกเธอ เฮ้ย ท้องร้องเหรอ <laughs> ใช่ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ พูดแล้วหิวออกไปหาอะไรกินกันไหม เราไม่ค่อยสบายอ่ะ ฝนตกปรอยๆด้วยอ่ะ ต้มมาม่าอยู่ห้องได้ไหม เราอยากกินโจ๊กอ่ะ เอางี้ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อข้าว เธอเอาอะไรไหม จะไปจริงเหรอ มันดึกมากแล้วนะ อันตรายนะ เราหิวอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ โอเคโอเค ตามใจเธอ งั้นเราฝากซื้อโจ๊กกลับมาถุงนึงนะ หิวหิวเหมือนกัน โอเคจ้า เดี๋ยวซื้อโจ๊กแล้วก็จะแวะซื้อยาให้นะจ๊ะ ทำไมพิมพ์ยังไม่กลับมานะ ฝนตกแรงด้วย ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เธอลุกๆนั่งๆเดินๆวนไปวนมา และตัดสินใจไปนอนรอเพื่อนที่เตียง ด้วยความที่เธอไม่สบาย และมันดึกมากแล้ว ทำให้เธอผล็อยหลับไป หลังจากที่หลับไปได้สักพัก เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทำให้เธอตื่น และลุกขึ้นนั่งฟัง เสียงนั้นมันดังมาจากทางบันได ดังป๊อก ป๊อก ป๊อก เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง เสียงนั้นมันดังมาถึงชั้นที่เธออยู่ เสียงนั้นก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเสียง ครืด ครืด เหมือนเสียงคนกำลังลากอะไรสักอย่าง และเสียงนั้นก็มาหยุดที่หน้าห้องเธอ พร้อมกับเสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอสะดุ้งและตกใจเล็กน้อย แต่เมื่อมองไปในห้อง ก็พบว่าเพื่อนยังกลับมาไม่ถึง เธอจึงนึกขึ้นได้ และคิดว่าคงเป็นเพื่อนเธอแน่ๆ จึงรีบไปเปิดประตู เรากำลังไปเปิดนะพิมพ์ เมื่อฟ้าเดินไปเปิดประตู กลับไม่พบกับใคร เจอแต่ถุงโจ๊กที่แขวนเอาไว้หน้าห้อง เอ๊ะ พิมพ์กลับมาแล้วเหรอ และเธอหายไปไหนนะเนี่ย ฟ้ามองหาพิมพ์แต่ก็ไม่เจอใคร เห็นแต่รอยน้ำเปื้อนเป็นทางยาวมาหยุดตรงที่หน้าเธอ หรือว่าพิมพ์จะติดฝนเลยฝากคนอื่นเอามาให้ ฟ้าคิดต่างๆนานา ก่อนจะแกะห่อโจ๊กกิน แล้วกินยาที่เพื่อนซื้อมาให้ แล้วเข้านอนและหลับไปจนเช้า ฟ้าสะดุ้งตื่นจากเสียงเคาะประตู เธอรีบออกมาเปิดประตู พบกับแม่หอยืนอยู่หน้าห้อง แม่หอเล่าให้เธอฟังว่า พิมพ์ได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืน เธอโดนรถชนแขนขาหักผิดรูปไปหมด เมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอร้องไห้ ร้องไห้อย่างหนัก สงสารเพื่อนรักของเธอ และได้นึกย้อนไปเมื่อคืนที่เธอได้ยินเสียงป๊อกป๊อกครืด และเธอก็ได้จินตนาการถึงเพื่อนรักที่ทุรนทุราย ลากร่างกายของเธอเพื่อเอาโจ๊กมาให้ ขนาดเธอตายไป เธอยังเป็นห่วงเราเหรอพิมพ์ ว่ากันว่า เสียงป๊อกป๊อกครืดที่ฟ้าได้ยินวันนั้น คนที่พักอยู่ในหอนั้น ทุกคนต่างได้ยินกันมาเหมือนกัน บางก็ว่า เธอโดนข่มขืนและถูกไม้ตีแขนตีขาจนหักงอผิดรูป บางก็ว่า เธอโดนรถชนตาย เรื่องนี้จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ